สวัสดีครับ ผมรักเขตรัตนคุปต์นะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธนชาตสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับเรื่องหัวข้อของกลุ่มลูกค้ากลุ่มเปราะบางนะครับ ว่ากลุ่มลูกค้าเปราะบางคือใครนะครับ กลุ่มลูกค้าเปราะบางแบ่งได้ สาม ประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง ผู้สูงอายุ คือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์การลงทุนจำกัดนะครับ มีเงินก้อนสุดท้ายที่มีรายได้ประจำที่ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพนะครับ สอง กลุ่มผู้มีข้อจำกัดทางด้านการสื่อสารและการตัดสินใจ ผู้มีปัญหาทางด้านการได้ยิน การมองเห็น แล้วก็ผู้มีปัญหาด้านการตัดสินใจ เช่นอยู่ในภาวะกดดัน หรือไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าหน้าที่อธิบายนะครับ สาม กลุ่มเปราะบางคือผู้ที่มีความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนจำกัด เช่น คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการลงทุนนะครับ หรือคนที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี การศึกษาน้อยกว่าปริญญาตรีนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเปราะบาง เรามีแนวทางในการนำเสนอนะครับของกลุ่มลูกค้าเปราะบางนะครับ มีอย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเราต้องทำความรู้จักกับลูกค้านะครับ ดูจากโปรไฟล์ลูกค้า ดูจาก list โปรไฟล์ลูกค้า ดูข้อจำกัดของลูกค้า ดูวัตถุประสงค์ของลูกค้าด้วยนะครับว่าทำอะไร สอง ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ พยายามอธิบายรายละเอียดอย่างชัดเจน ช้าๆ แล้วก็ซ้ำๆนะครับให้กับลูกค้า สาม เน้นย้ำให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ อย่างชัดเจนเลยว่ากองทุนและประกันชีวิต กองทุนและประกันไม่ใช่เงินฝากนะครับ สี่ ไม่มี ไม่การันตี ไม่รับรองผลตอบแทนให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็โดยจะต้องแจ้งเตือนความเสี่ยง แล้วก็โอกาสที่จะสูญเสียเงินต้นได้นะครับ ห้า เราไม่ควรนำเสนอกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินกว่าที่ลูกค้าจะรับได้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการซื้อนะครับ ควรจะมีการอธิบายเน้นย้ำให้กับลูกค้าให้เข้าใจถึงลักษณะความเสี่ยงต่างๆนะครับ หก ให้เวลาลูกค้าในการตัดสินใจนะครับ ไม่มีการ เร่งเร้าลูกค้า ให้รีบตัดสินใจนะครับ เจ็ด นะครับ มีการไฮไลท์แล้วก็อธิบายรายละเอียดให้ลูกค้าดูตามเอกสารให้อย่างประกอบการขายนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ไฮไลท์ก็ เอกสารให้ชัดเจนเลยนะครับ แปด นะครับ เมื่อลูกค้ามีกรณีตัดสินใจลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องยืนยันทำความเข้าใจให้กับลูกค้านะครับ ว่าอย่างชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่กล่าวมาก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องกลุ่มลูกค้าเปราะบางนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ